สวัสดีครับ
แม่นอันนี้เฮาเราไปเอ็ดซุปอยู่ ก็เลย
บ่ต้มก็ได้
มีได้ต้มน้ำปลาแดกเอาปลาแดกสดๆลงไปขลนเลยเนื้อปลาตองสดๆโอ้ยงามแท้เด้อพี่น้อง
กำลังหั่นผักไว้ให้พ่อจ้ะ ผักใส่ลาบ
ผัก โอ้ผักนี่ก็มีบ่ใส่ครับ
ผักนอกจ้ะ
หอมครับพ่อ
ปอกมือไฟอีกแล้ว
นาน ข้างนี้สุกแล้วฮ้อนอยู่พอก็อดเอา
บ่ได้ที่โต๊ะเด้
บ้า
พู้นน่ะ
อุ้ย
แขนเสาเงาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้สุกฮ้อนมาคิด สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม ได้ปลาตองมาแล้วกันว่าละเอียดลาบครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวซอกเก็ตกันได้พี่น้อง
พ่อ ฮู้จักบ่ครับว่าจักโลครับพ่อ
ซอก แน่ลืมถามเนาะเพราะว่าตอนนั้นพ่อมีได้เฮามาพร้อม
พ่อพลาดไป3 ขีดครับพ่อ
โอ้แสดงว่าโลสองบ่ลูก
แม่นครับพ่อ
โอ้โห เบิ่งคือจัง คือส่งใหญ่ๆว่ามันละได้โลครึ่งมีฮอตเนาะ
ไออินเอาโล8 <laughs>
ว้า แห่งกะหลายก็พอ
พี่นิดเอาโล2ครับ
เพิ่นก็แม่นละมีชื่อเลขว่าเนาะร้านเพิ่นนี่แหละครับโล2ขีด โตพอดีงามๆนี่แหละครับนี่ โอนดีได้ครับเบิ่งสักทางสันมันครับหนาก็บึ้มเนี่ย
ปลาเปื่อยดีปานนั้นบ่
เนื้อมันนี่โอ้มีต้องหงเลยยาวๆนะนี่ ปลาตองตัวนี้ยาวครับพี่น้อง พอน้อยก็ละซอกเก็ตซะก่อนครับ ซอกเก็ตแล้วก็ละเสียเอาเนื้อมัน อันปาดเอาเนื้อมันออกมาไว้ทาลาบครับ คงจังน้อย ซอกเก็ตเรียบร้อยได้พี่น้องบาดนี้
พามาเบิ่ง
เราเอาเนื้อมันออกครับเอาหนังเอาเนื้อมันออก
นี่ครับสิพามาเบิ่งวิธีการ เฮ็ดปลาตองกรายครับพี่น้อง
ถ้าเอ็ดไปตาม
คัน
ความสามารถของพ่อละนี่ก็ได้
บ่ได้ครับมันแบบว่าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่ยากอยู่เดะครับ
<laughs> บ่
เพราะว่ามัน นี่ แหวนนั่นก็แหวะตรงนี้
โอ้ย แต่คันพี่น้อง เชี่ยวชาญก็แนะนำในเด้อครับแต่พ่อน้อยก็เอ็ดได้ซ้ำนี้
ผู้ใดมีวิธีที่แบบเด็ดๆว่าติครับ
เดี๋ยวเลเทอเบิ่งครับ แมน
การลอกหนังปลาการ อันนี้ปลาครับผม
ครูเพิ่นเซียนอีหลีเด้
โอ้
พ่อก็งมสาวซื้อดอก
ที่ว่าที่พ่อเบิ่งอยู่ในคลิปว่าติครับ คั่วปลา3
แมน
บาทตับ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 
โอ้เพิ่นเร็วนี่เร็วอีหลีเด้แล้วก็ฮู้จักฮอดว่ากระดูกมันไปมองเลย พ่อยังมีฮู้จักกระดอเด้
นี่เขาสิเปิดหนังมันขึ้นมาครับนี่
มีที่ใช้มีดปลายแหลมเสร็จแล้วพี่น้องเลย คันมีดปลายแหลมจิ้มง่ายกว่า
สิลอกหนังมันออก เอ๊ะคันเราฟักแบบบ่ลอกหนังมันก็สิบ่เป็นตากินแม่นบ่ครับ
ก็ มีจักกะดอได้ลูกมีค่อยงามไปเลยขั้นตัวน้อยแม่นอยู่เพราะก็มีลอกได้ขั้นตัวน้อยตัวใหญ่สลอกอยู่
ครับ
นี่แม่นเผื่อเด้อหนังเขาก็ได้ไปต้มเอ็ดไปเลยก็ต้มโค้งต้มเพลอได้อีก
โอ้หนังอือ
ยำ กึดๆดีแท้เด้
ครับ
ลูกสาวต้มโค้งบ่ว่าโค้งกระดูกนี่คือเฮาเนื้อหลายกันเลย
สิ
ไม่ปิ้งห้างนี่ไม่ปิ้งเก่านี่แหละพี่น้อง โอ้พอลืมเดี๋ยว
อ๋อขัดด้านล่างนะพ่อ
โอ้ย
<laughs>
ผิดพลาดไปหน่อยนึงพี่น้อง ลืม เอา โอ้ตัวยาวเนาะสุดกระโตก
อึบ โอ้ฟังทางฝุ่นกับ
โอ้ยเงินหล่นใส่คน
ทีมงาน
ไปตลาด
พากันไปทางไหนเนาะเนาะ <laughs> สายพาทีมงานไปหาเล่นไปหาเที่ยวครับผม <laughs> ไปตลาด
ตลาดแรง
<laughs> สวัสดีดีนะครับไส้ครับ
เอา <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย อาบน้ำฮอตตะแล้วค่ะผมมันยางตากฝนคือเก่า
นี่ลองบ่ลูกพอขีบไปเถอะ
มี
ถ้าจะลองเนาะ ต้องเอา หนังในมันออกจากหน่อยก่อนนะพี่น้อง
เหมือนหมองนี่ก็สิมีก้างอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
ได้อย่าได้กลางน้อย
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add LINE เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ขูดเอาเนื้อมันก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ เนื้อปลาตองสดๆนี่โอ้ยงามแต่เด้อพี่น้อง น่ากินบ่ครับพี่น้อง แล้วก็เราไปฟักอีกครั้งนึงครับเดี๋ยวเราให้ลูกเขยเป็นคนฟักครับนี่ขูดออกมาซะนี่แหละครับพี่น้อง ก็มีดูอ่อนติดออกมานำแน่ครับอันนี้ก็ค่อยยิบเอานำครับส่วนเลยยิบไม่ได้ก็ฟักไปเลยครับก็ขูดเอาซะนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่เนื้อปลาหนึ่งโตครับผมได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่อุ้งมือหนึ่งครับผม
ทั้งหนังทั้งอยู่ทั้งรูปในลูกพร้อมใช่ได้ออกแต่หนัง
อ๋อหนังอยู่ข้างล่างน้ำพร้อม แต่ว่าตอนฟักนี่ตอนฟักตอนไปเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย ฟูขึ้นบักคักเลยครับนี่ถ้าเบิ่งเด้อครับ ถึงคนถึงฟูครับผม
เราฟักแล้วได้พี่น้องบาทนี่ เนื้อมันคือคักแต่ว่าเหนียวขนาดว่า
สวัสดีค่ะ ใส่ข้าวก่อนพี่น้อง อุ่นเด้อมื้อนี้อุ่นเอา
ฉันแสบตามากเลยตอนนี้
เหนียวๆติ่งๆมื้อนี้ กินกับ หมกปลาตองกราย ลาบหมก ผักเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ
ร้านใหม่หยังครับแม่
ร้านซ่อมบ้านจอมทองหมู่5บ้านคำกังน่ะหมู่4
ซ่อมอ๋อ
เพิ่นเปิดร้านซ่อมใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าจังสิเปิดร้านซ่อมเหมือนกันใช่
สร้างสะ
<laughs>
อืม
รุ่นแบบว่า
บ้านคำกังน่ะมีรอนานการช่างค่ะคันได้ตำเปิดเพิ่มก็สร้างสะ
<laughs>
ซ่อมแบบน็อตเหลือ กำลังหั่นผักไว้ให้พ่อจ้ะ ผักใส่ลาบ
ผัก โอ้ผักนี่ก็มีบ่ใส่ครับ
สองนอนเหรอ
ผักนอกจ้ะซื้อมา 10 บาท
ใบบัวบก ใบบัวบกเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ แบบบกๆบ้านนอก
ใบบัวบก ผักซี่หอมผักบัว
ผักเต็ม แล้วก็
บักแห้ง
อีแม่สิเฮ็ดก้อย ก้อยบักเขือผู้ใดเคยกินบ่จ๊ะ
สิทำการทุบเด้อพี่น้องบัดนี้
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่ถุงแยง
แล้วลาบปลาตองแล้วได้ครับพี่น้องบัดนี้ ข้ามาฝานซื้อจักหน่อยก่อนหอมๆ
อันนี้คือขาดบ่ได้เลยแม่นบ่นี่ครับข่านี่
ก็ ขาดมีได้ยกเว้นแต่ว่ายามมันมีได้เด้อลูก <laughs> ยามหามีได้เนาะ เพิ่นแล้วแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาซื้อมามันคือแซ่บคือหอมเลยลืมมีได้ครับ
นี่
แต่เฮาอย่าไปซื้อหลายเกินไปได้อล่ะ
ใส่หลายมันสิเฟื่อนบ่ดีครับ
มันเอ็ดเธอรสปลาจืดได้ ฝานบางๆแล้วก็ซอยมุนๆครับพี่น้อง
ปลาเขียงคือเป็นแต่ซอยดีแต่ครับพ่อ
โอ้ยเขียงไม่มาคอมีต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ล่ะ
อืม
คนซื้อคนมาดคออยู่ <laughs>
ขอบคุณ
แล้วหลายงานแล้วได้
รอดูนะ
นี่ครับเนื้อปลาเฮา เอ้าพ่อเอามาเฮ็ดอันหนึ่งก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นลูกมีได้เอามาหมดเด้
อ๋อ ตำตกใจหมดตำนึกว่าปลาหมดโต <laughs> มีอยู่ส่ำนี้
<laughs> มีเดียวครึ่งนึงครับพี่น้อง
เพราะว่า เฮาแบ่งเป็นสองถุงเด้เนาะครับเนาะ
แม่น
อีกถุงหนึ่งเก็บไว้ในสต็อกครับผม
งามบ่ครับพี่น้องเนื้อปลาตลาดแซ่บบ่
นี่ครับ
มื้อใดพ่อรุ่นแม่โตมาเอามาหมก
งามซะเด้เนื้อปลาแดงปุ้ยเป็นจะแซ่บคือเพิ่นนี่ได้ใหม่ๆสดๆโอ้ย
หาอีกอยู่แล้วอะ หนังเด้อใส่
เออหลาย
จับบ่ถือบ่ได้ว่าซั่นน่ะ
เหลียวเบิ่งเครื่องถุงโอ้ครบแล้วตัวนี่สนุก
สิเป็นพ่อครัวดังนี่
เบิ่งครับเครื่องปรุง
นี่ครับเราเข้าซกแล้วได้บ่นี่
โอ้คือแดงงามเด้อ
แม่ล้าง
เข้าซกเข้าคกละ
เด้อนั่นเด้อถาม
ใส่น้ำจากในกันเด้อ ประมาณเกือบแก้วพุ่นเด้พี่น้อง บัดคนเข้าไปนี่ ถ้าเราได้เติมอีกจักหน่อยพุ่นเด้
มันคนมันเกิด
<coughs> แม่น ผงชูรสครับพี่น้อง
พออยู่บ่ จองเดียวพออยู่
เนี่ยฝาปิดจะทั้งเลยละ
ข้าวคั่วเยอะๆ
เสื้อลายลายมันก็เป็นยางเด้ใหญ่ เสื้อพอประมาณนี้ละหอมๆ
พริกนี่โอ้จี๊ดจ๊าดครับ
นี่สีนักๆกว่าข้าวคั่วจังหน่อย
เผ็ดเอาพริก
ก็จะเป็นถุง
มักแต่เผ็ดๆละ
กับเขา
ซ้อนโสดครับนี่ เกิดจังหน่อยกันเด้อพี่น้อง
โอ้โหก็เติมเต็มเลย
แกแต่พริกแห้งเด้ข่อยเฮาก็เติมเด้อ ผู้เจ้าตามมาหลายเนาะมื้อเช้า
โอ้ยโอ้ จักหน่อยกันเนาะ
ใช่แล้วใส่กับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วหัวปลา
ปลาแดกใส่บ่ครับพ่อ
เสิร์ฟลูกเพิ่มความโนนิดหน่อย นำปลาแดกลงไปจักหน่อย แต่
โอ้ยปลาทองนะเอ้ย
คันเพิ่นลาบเหนียวกินดิบเพิ่นละเสิร์ฟน้ำ
จะมาปลาตังอยู่
ต้มน้ำมันปลาแดกตัวลูก
อืมก็คันสิกินดิบบ่ดีครับ
แต่ว่านี่เฮา แม้นอันนี้เฮาละไปเอ็ดสุกอยู่
อืม
ก็เลย
บ่ต้มก็ได้
มีได้ต้มน้ำปลาแดกเอาปลาแดกสดๆลงไปขลนเลยพี่น้อง
มีทีมให้กำลังใจค่ะ
ทัพพีนั่นครับพี่น้อง
พออย่ามั่นใจหลาย เพราะว่าพอเคยหลุดเทื่อหนึ่งเด้กับบักหลา ใช่
โอ้โหปุกปลาแดกรุดมือบ่
กระปุกเลยตอนนั้นไหม
ให้กำลังใจพ่อค่ะ
แน่ บักหลาว่า ตกตูมลง
อันนี้ทีมฮออันนี้ทีมฮอ
พนักงานหอเด้ซอยไว้น่ะแหม
บ่ลืมดอกยาย
โอ้น้ำบ่หลายโพดก็แตกหอมลงล่างอย่างนี้
โอ้น้ำหลายๆนี่บัดคนนี่นะ
แล้วมันเหนียวเข้ากันบ่ดีครับ
มีได้เห็นเพลอได้เด้ยายปางแห่งยานลืมเสือขาอย่าลืมขาได้เท้าเรา
ก็แม่นตั่วเนาะ
เสือขาลงไปก่อน ผักหอมถ้าลงทีหลังก็ได้ดอกพี่น้อง
มีสีคนออกเรือน พอสวนก็นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ลุก
น้ำหลายๆเฮ้เบิดเลยเด้พี่น้อง ผักหอมลงไปกันเด้อบาดนี้
บริษัทแป้งมันร้อยเอ็ดรับซื้อหัวมัน 3.15 บาทต่อกิโล
โอ้ผักหอมกับปลาซูซีเดียวอะ
พู้นน่ะ ก็ได้สามีมีไปขายเราอยู่มีที่สวน
เพนเลิกก็ลูกอ่านข้าวเพนเลิกก็
มันสำปะหลังเท่าละ3 บาท 15 สตางค์
โอ้ยมีได้จะเงาดอกเฮา
ได้อยู่เด้มันเฮาเด้อ
เอ๊ะมัน5 นาที
โอ้ฟงเฮสิได้
อันนี้ถือว่าแพงแม่นบ่ครับทรายมัน
แม่นตั่วลูก
แต่เอ็ดสวนมามีเคยได้ขายฮอด3 บาทจากเถอะ
อืม
ตอนเราเฮ็ดตอนนั้น50ตังค์บ่
แต่ว่ายาเอ็ดสวนมาหลายปีแล้วได้พี่น้อง
แม่
ตอนอยู่บ้านจำทองนั่นโอ้ยปลูกขายปีแรกได้ขาย35
น่าจะแม่นบ่ เขียนตรงไว้
ตังค์ตันละ350 บาท
ซื้อไว้ดีกว่า
ไม่ถนัดเลย
นะสู้เขาพอ
โอ้นี่มันธรรมดาเด้พี่น้อง
ไฟเฮาบ่หมอดหมดดอกบ่
ตัวนี้นี่ซีดเซอร์ผ่าผนังนี่ติดตับเลยแหละ
น่าคันเฮ็ด
ซีดเบิ่งไหมพ่อ
เหนียวเหนียวเหนียวเอาได้การละบัดนี้เลยยายปังห่อตองแล้วครับพี่น้อง
ลูกก็บ่ขึ้นว่าทีนี้ยากนำโคก
ลืมของสำคัญค่ะ บักพริก
อืม เอี้ยตัวไประวังเดีย
นี่ถ้าแขนขาไม่ยาวทำไม่ได้นะคะ
เดียหน้าเด้อ
<laughs> หน้างูใส่ขี้ตม
อืม พู้นน่ะ พู้นน่ะหือ บ่แม่นเล่นยิมนาสติก
ใส่ นี่ค่ะ เอาหมกใหญ่หรือหมกน้อยนี่เหรอ
เอาอีกจักหน่อย เอาลง เติมอีก โอ๊ย
พอแล้ว
ไม่เอามาใส่ใบตองมันใหญ่อยู่ เคลียร์ไปนะแม่
หมกเปิดบ่เนี่ย หมกเดียวมันอิ่มหมดครอบครัว
เอามาเฮ็ดอิหยังช้อนนั่นเอา
ใส่อีก ค่ะ
โอ้
หมกเปิดหมกเปิด
ใส่ก็เฮ็ดลองเบิ่งจักหมกแหน่นะ
ใช่บ่
ครับ
โอ้ยเนาะ
เออบ่ต้องเฮ็ดดอกทรายครับ
เสียดายใบตองอีแม่
เจ้าบ่ตำแล้วจาน เดี๋ยวแม่จัดการ
เรียบร้อย
เฮ็ดดีๆได้ยายเนี่ยมันแตะเด้
มันไม่แตะมันละแตะไปที่เลย
ถ้ามันได้น้ำขังในจังน้อยเนี่ยโอ้
นั่นดิ
แม่เอาอันนั้นอีกเอา
จำหอมซ้อยโหลด
นั่นไง
ไม้ใส่อีกอันนึง
โอ้เอาสำนี้ก็แจ๋วละ มุยวย
บักสองเช้ามากแล้วก็จัด ขนมสมเด่น
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมงนี้มันจะเล็ก เอารุโดดรุโดช
เอาลูกโดด
<laughs> เป็นลูกมือบ่ครับทราย
วุ่นวาย <laughs> เป็นคนวุ่นวาย นี่ค่ะ
น้ำมอเราอ่ะ
ต้องใส่แบบใดอะจังสิได้เสีย
เสื้อสีคูคือเดียวลูกตอนนั้น
ครู
มีแค่ขวางเสื้อสีคูเลยไหม
ครูไหมทราย
เออนั่นแล้ว
เอากระคู่วะเนี่ยแต่
<laughs> ว่างั้นสับมีถือวันนี้ถือแล้วนั่นถือต้องแล้ว
เคปะ
โอเค
หมกหมก
รอค่ะ
ตองแบบนี้มันสิได้ความหอมของตองครับพี่น้อง
ไฟแห้งแต่ว่าที่เท้าปกได้บ่เนาะลูก
มีแหงมีแหงค่ะมีแหง
มันมีได้ขี้เถ้าเดี๋ยวพอ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะฮะมันแห้งแล้วคีบออกจังไหม
เดี๋ยวเบียร์มา
อัน โดนบ่ครับพ่อครับนี่ครับ
โอ้ใช้เวลาประมาณ
บ่โดน บ่ฮอดชั่วโมงเด้ออย่าเว้าไป
<laughs>
30 นาทีอยู่ดอก
เออ 30 นาทีก็ได้แล้วเพราะว่าปลานี่มันสุกง่าย
ประมาณนี้ละ ก็มีฮอดชั่วโมงดอกฮอดชั่วโมงโอ้ยก็ไม่พอดี
มันอูขึ้นมันก็พอกินได้เถ่าคันเฮาเห็นน่ะมันเหนียวโพด
30 นาทีนี่แหละพี่น้อง คือเบอร์ตองสุกกับปลาก็สุกครับ
แม่น
เพราะว่าเจ้าว่านักแน่น ที่แรกเจ้าสิบ่ได้เว้าตามแม่เจ้าย้านแม่
<laughs>
<laughs> พ่อก็เลยเว้าตามแม่
นี่ล่ะ
อีหลี
พ่อไม่หนังแน่นเลยอ่ะ
มันก็แม่นความเล่าละลูกเอ้ย
มันเหนียวไงใช่ ถ้ามันแห้งแล้วมันเหนียว
อยู่ประมาณนี้ละ
เฮากินยาก
มีถึงชั่วโมงดอกหมกลาบปลา
อ๋อบ่ให้ มันมีความเด้งความนุ่มๆจักหน่อย
แม่นค่ะ
คันมกปลาเอ็นนั่นคันเอ็นเอสจุกๆขึ้นมานั่นเป็นชั่วโมง
เอา
นอนถ่า
นอนท่ารถนั่นน่ะชั่วโมงนึงพุ่นละ
ใช่ เจ้าเฮ็ดบั้งปลาเอียนน่ะไหม ของทุเรียนก็มีบ่
รีวิวต้นบักซีดาจ้ะนี่ค่ะ ปลูกเพิ่งได้ต้นน้อยๆส่ำนี้แต่ว่าแบบว่าได้กินหมากแบบ หลายหมากแล้วค่ะ แล้วก็เป็นหลายแรงเหมือนค่ะดกเต็มห่าลางเทื่อได้เด็ดหมากมันถิ้มย้านง่ามันหักค่ะ
เบิ่ง คือแต่ว่า
แน่นอน
มื่นตมซะเนาะ มาเก็บใบกะเพรา สิใส่เมนูหยังล่ะครับคนสวย
สวยแบบไม่จริงใจเลยอะ สิต้มหัวปลากับโครงปลาจ้ะ
ใบกะเพราก็เริ่มโรยราแล้วเด้อพ่อใหญ่รุ่นเด้อ
แต่ว่าต้นใหม่มันขึ้น <laughs> อู้พ่อปู่กินบ่อยที่สุดอันนี้
<laughs>
ว่าเราต้มปลาไหลดู
ทางนี้สวนมันน้องไอดิน สวนมันน้องอ๋อมก็ โลกเรียบร้อยแล้วครับ ไปขายบอกว่าได้โลละ3 บาทพะนะครับพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้ประมาณ2 ตันครับพี่น้องนี่แหละครับปลูกอยู่ประมาณนี้แหละครับ <laughs> นี่เด้อไอ้ตัวต้นทุเรียนที่เอามาให้นี่ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนี่ เดี๋ยวยามมันใหญ่เดี๋ยวจังมากินเด้อ
พริกก่อนได้อพี่น้องบาดนี้
หอมครับพ่อ
ปอกมือไฟอีกแล้ว
นาน คางนี้สุกแล้วฮ้อนอยู่พอก็อดเอา
เอาแต่เอาน้ำเพียบวะ
เมื่อเอามาขนาดนี้พอกับ ย่านตองแตะก็เลยใส่
อย่าเอสแสดง
ไม่ได้แสดงก็ใส่ความปานีเจอเขาจักละขีบซะเลยหลุดก็เอามือซอยคือเก่า
มีแตะละ
ปัญหาย่านคือมันเตะไหมเอา พริกทางนี้มัน
มันคือหอมค่ะ
คือสีจะง่ายกว่าได้หลุดเด้
งั้นไงพ่อก็คีบฝั่งนึง
มันละพอง
โอ้นี่เป็นตัวซอยเนาะ
พอง
ดีคือเดียวว่ะ โอ้หอมแล้วได้พี่น้องเอ้ย มันนั้นยังละปิ่นโซนนี้กลับมาทางนี้อีกเทื่อนึงเนาะ เอ้าบาดนี้ คือละสุกแล้วล่ะครับพี่น้องบาดนี้ ว่ามัน30 นาทีแล้วครับแต่อันนี้มาเดี๋ยวเอาจานมาเสิร์ฟก่อน บ่าสุกแล้วละพี่น้องขั้นตอนรุ่นนี้ละ โอเคละ
ใส่จานขาวนี่บ่
นี่ เดี๋ยวเราไปให้น้องจอมจากมกนึง
มันเสียใช่
เด้อพี่น้องมันสุกอีหลีบ่
บ่ได้คิดโต๊ะได้
บ้า
โอ้ย
พุ่นน่ะ
แขนเสาเงาพี่น้องเลยคุณนะ โอ้สุกหอนมาคิด
ลงมาคิด
เอาก็ต้องซุปเหมือนกัน
ป้าเบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ
เอาลงเลยเถาสองหมก มัดเถอะเด้
ตัวนี้เราได้
เอาลงใส่กันก็ได้เออนั่นน่ะคุณลุมปุ๊บนั่นน่ะ
ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โถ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 เกือบไหม้พี่น้องเลย
เอา
นะบัดนี้
ควัน
เปิดออกแล้วก็ซิมเลยได้ครับพี่น้องมาเต็มมาเคือมาลูกครับ
ตายเอ้ย ไอ้ตุ้ยๆ
นี่แล้วในการ
เอาลูกโดดนะครับ โอ้ นั่นน่ะเห็นอยู่
ลูโดดจังค่อยเอาทีหลังก็ได้ดอกยังฮ้อน
เป่าเด้อเป่าเด้อ เป่าได้
<laughs> ตอนมะละครับผม
หน่วยใหญ่โพดบ่ ทำพอดี
สุดยอดพี่น้องแซ่บ นะเบิ้ลจะคำก่อนได้อพี่น้องเอามองมันได้ลูโดดนำมา
รสชาติเป็นไงครับพ่อครับพ่อ
แซ่บพอดีเลยวะ
เข้มข้น
พอดีโน่พอดีแซ่บ
อืม
ถ้าข่อยเอาหยะนี่
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
เปิดมาทั่วดิน
หลานมักลาบปลาตองมาเด้อปุ๋ยเอ้ย
มาได้เมฆไอ้ปุ๋ยเอ้ย พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกมองทุกบอลแล้วครับ
อีสานบ้านดงน้อยมาเด้อจ้า
มื้อนี้หมานแล้วเด้อท่าน
เงียกับเงีย
ปลาเข็ง เหงื่อปลาเข็ง
มาแล้วบอลรุ่นมาแล้ว
พี่น้องมันกกท่มก็มาเด้อเดี๋ยวสิไปเอากบมาผัดเผ็ด น้ำหนักคูณ แล้วว่ามื้อใดสิมาแล้วว่า
โอ้มกเสื้อตองนี่มันหอมแซ่บพิษเดียวอยู่เนาะ กับเฮาลาบแล้วไปโก้แซลมอนเนี่ยคนละอย่างว่ะ
กับหมอนครับ อืมครับ
ในบรรดาลาบปลา ทรายสิมักกินคือลาบปลาตองแบบนี้ ลาบปลาอย่างอื่นทรายบ่มักจักอย่าง
แม่นบ่ลูก
แม่น
แสดงว่ามันแซ่บกว่าหมู
แต่ว่า แบบนี้มันก็สิได้ใช้เวลาจักหน่อย
กินได้แต่ว่าบ่ได้มักอะ
มันหอมเนาะครับมันหอมกลมกล่อม
อันนี้เป็นเนื้อเด้งๆ อืมเรื่องที่กรอบ กินแต่หัวคาไปแม่น
มันแซ่บได้ใหญ่ลองมึงเด้อโหขาต้มเสื้อปลา
ขอย่านมันเผ็ด ผู้ใดก็ เอาชอบบ่
ทำได้
โอ้ปะนางบ่ เอาข้าไปปลูก
ค่าเรื่องนี่บ่
เพิ่นว่ามันเหี่ย
ใครอยู่ได้เฮาปลูกได้ละบัดนี้
บ่อึดของเฮา
เรือนยายหลายคัก งามคัก
ว่าเราขยายอีกจะก่ออยู่แล้วขยับไปทางนั้น มีก่อนึงบังไว้อยู่พี่น้องมีท่านได้เฮาเบิ่งมันเลือดไทยพี่น้องเบิ่งแล้วบ่ลูก
อืม
กำลังแพร่พันธุ์อย่างขนาดเลย
ผักชีนะ
มีปังนอกพี่น้อง
อืม ซดน้ำ
เพื่อนเฮากับตัวนั้น
ร้อนคอครับ คือจั่งจุดไฟใส่คอ
ตอนนี้พ่อว่าได้เอาโพนมาใส่เลยครับตาย
เออมันยังบ่ค่อยขิว
เนื้อมันเหนียวดีครับพี่น้อง
พ่อกินมะระแล้วบ่
มกลาบพกปะตอง
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่มะเขือเหลืองนี่พี่น้อง
หลายคักท่าน มาไปกินเด้อ
เอาไปแบ่งเขากินเลยเนาะ
เสื้อแก้วโคนี่แซ่บกว่ามีเสื้อลูก
ถ้าใส่บักนาวบ่ล่ะ
<laughs>
พอยินเราต้องใส่บักนาวนำเด้อ
ไป
เสื้อคือเดี๋ยวแต่ว่า สุดเจียวมีที่เสื้อแก้ว
มื้อนี้แปลงสูตรใส่แจ่ว
แม่ก็ก่อน เราเห็นให้บักหลากิน บีบใส่บักนาวเอาไปจีใส่บิง ถ้าหมูบ่กินเด้อถ้าแม่กิน แม่คำสาปให้แม่กิน
โอ้ ดำนี่รุนแรงแต่ว่าแมงม่วง
มันยามมันลูกตามฤดูกาล
บ่แม่นไมค์ช็อตเด้อค่ะ
คือแมงแข้งละนะโอไป แมงจักจั่นเนาะ เดือน4ต่อเดือน5ก็ฮ้อง
อันนี้สิฮอดเดือนใดพ่อบอกทรายได้บ่
พ่อว่ามันฮ้องไปประมาณสักมีพ่อเดินนั่นมันก็ยา
ไปอยู่
มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ แรงนี้กินลาบมกปลาตองครับกับต้มมันโค้งโคปลาตองโอ้แซ่บสุดยอดครับ
นี่ห้องอีกแล้วพี่น้อง
กับมะเขือคืน ก้อยมะเขือคืนครับพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่กิน
มากินน้ำกันน้ำเดียวครับ